และก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Multiversus ที่หยิบเอาตัวละครจาก Warner Brothers มาใช้สร้างเป็นตัวละครในเกม ไม่ว่าจะเป็นแช็กกี้จาก Scooby-Doo Steven Universe Adventure Time Rick กับ Morty ของเรา รวมไปถึงฝั่ง DC อย่างแบทแมนและเหล่าฮีโร่ก็รวมตัวในเกมนี้ด้วยเช่นกัน และถูกจับมาตีกันแบบตะลุมบอนสุดๆ ซึ่งเสน่ห์สำคัญของเกมนี้ แน่นอนมันคือการอ้างอิงถึงสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในซีรีส์นั้นๆ ไปจนถึงเอกลักษณ์ของตัวละครที่เก็บรายละเอียดได้เจ๋งมากๆ อย่างในคลิปที่แล้วเราก็ทำ Morty Smith ไปแล้ว ใครที่ยังไม่เคยดูย้อนกลับไปดูได้นะครับ และในคลิปนี้ก็ถึงคราวของตาริกสักที บอกเลยว่าเต็มไปด้วยไอเทมมากมายจากในเรื่องที่จัดเต็มไม่แพ้ใครแน่นอนแหละครับ โดยผมกล้า Tooney Tunes จะขอพาทุกคนขึ้นขบวนไปตะลุยโลก Easter Egg ของเกมนี้กัน ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์ให้กันสักคนละ1ไลค์นะ แล้วเราไปลุยพร้อมกันเลยครับ รองเท้าเกาะกำแพงสำหรับ Easter egg ชิ้นแรกนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวละครริกซานเชสเป็นตัวละครไม่กี่ตัวในเกม Multiversus นะครับที่มี skill ในการเกาะกำแพงแบบนี้ ซึ่งมันโคตรจะมีประโยชน์เลย เวลาเราจะโดนเตะตกเหวนะ และ skill ที่ว่ามันคือรองเท้าเกาะกำแพงที่โผล่มาตั้งแต่ EP แรกของซีซั่นแรกเลยนั่นเองครับแถมยังเป็นไอเทมชิ้นแรกที่ริกให้กับมอร์ตี้ไว้ใช้เดินลงเขาอีกด้วย แต่ ประสบการณ์ครั้งนั้นมันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เม็ดมโหฬารต่อเนื่องกันสำหรับ Easter egg ต่อมา นี่เจ้าเม็ดมโหฬารที่โผล่มาในตอนแรกซีซั่นแรกเหมือนกันนั่นเอง โดย skill นี้ของริกเขาจะยกเม็ดนี้ขึ้นมาเหนือหัว เพื่อทิ่มศัตรูให้ลอยขึ้น ซึ่งก็อ้างอิงมาจากในซีรีส์หลักที่ริกขอให้เอาเม็ดมโหฬารยัดในก้นของมอร์ตี้นั่นแหละครับ เฮ้ยทีมงานเขาก็ช่างคิดนะแถมยังไม่พอนะครับ เพราะท่าโจมตีข้างบนของริกยังมีอีกท่าหนึ่งเป็นท่าที่ริกจะทำนิ้วแบบนี้อ๋อทำให้เราคิดไกลไปถึงท่าที่คาคาชิจิ้มก้นนารูโตะอย่างจิ้มทะลวงข้ามศาสวรรษยังไงอย่างนั้นเลยแหละครับ ระเบิดตดสำหรับ skill ต่อมาของริกเป็นการอ้างอิงถึงไอเทมชิ้นหนึ่งที่โผล่มาแค่ตอนเดียวเท่านั้น อย่างระเบิดตดที่โผล่มาครั้งเดียว และแป๊บเดียวจริงๆอ่ะในตอนของโทนี่เพื่อนซี้โถส้วมของริกนั่นเอง หลังจากที่ริกจับได้ว่าโทนี่แอบใช้ส้วมของตัวเองเนี่ยเขาก็เรียกชายคนนั้นมาปรับทัศนคติสักหน่อย และหนึ่งในบทลงโทษนั้น คือการยิงระเบิดตดที่โผล่มาในเกมวันนี้ไว้บนโต๊ะประชุมแล้วปิดห้อง เพื่ออัดตดให้มันวนเวียนอยู่ในห้องนั่นแหละครับ เรียกว่าโหด ดิบ เถื่อนกว่าจับลมแก๊สอีกเลยเนี่ยแถมยังปิดท้ายด้วยชูนิ้วกลางใส่แบบนี้อีกด้วย ริกร่างมนุษย์ดัดแปลง ถ้าเราลองสังเกตดีๆจากข้อที่แล้วนะครับ ริกก็จะใช้ปืนที่ดัดแปลงมาจากแขนของตัวเอง ยิงระเบิดออกมาแบบนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งคอมโบต่อเนื่องของริกเขายังใช้มือดัดแปลงนั้นยิงจรวดออกมาอีกด้วย ซึ่งตรงนี้อ้างอิงมาจากเนื้อเรื่องที่ริกค่อยๆดัดแปลงร่างกายของตัวเอง ให้มีความสามารถต่างๆ เพิ่มเติมขึ้นมา ป้องกันภยันตรายที่เข้ามาได้ตลอดเวลานั่นเองแหละครับ ตาริกกับสกีของเขา ในเกม Multiversus ริกสามารถเสกสกีออกมาจากรองเท้าได้ครับ เพื่อเสริม mobility ให้กับตัวละครแบบนี้ ซึ่งสกีนั้นน่ะก็อ้างอิงมาจากในเรื่องเหมือนกัน เพราะสำหรับคนปกตินะ เขาจะใช้สกีเล่นบนน้ำแข็งใช่ไหม แต่สำหรับตาริก เขาใช้สกีไว้หนีศัตรูโดยการไถมันขึ้นบันไดซะอย่างนั้น และนอกจากนี้นะครับ มันยังมี Easter egg ซ้อนกับ Easter egg อีกทีหนึ่ง ถ้าอ้างอิงจากคำพูดของริกที่บอกว่า Go Go Sanchez Ski Shoes ซึ่งมันคือ Easter egg ถึงเรื่อง Inspector Gadget เมื่อปี 1999 นู่นกับฉากฉากนี้ครับ แถมในเรื่อง Family Guy ปีเตอร์ก็หยิบเรื่องนี้มาล้อด้วยเช่นกัน ริกหน่วยจู่โจมสำหรับตัวละครริกซานเชสในเกม Multiversus ก็มี skin เหมือนตัวอื่นๆนะครับ อย่างมอร์ตี้ก็จะเป็น President Morty ใช่ไหม ส่วนของริกนั้นจะเป็น skin ริกหน่วยจู่โจม ที่เคยโผล่มาในตอนริกแหกคุกนั่นเองครับ แถมความพิเศษมันอยู่ตรงที่พอเราเปลี่ยนเป็น skin นี้ ปืนเลเซอร์ของริกก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย จากธรรมดาจะใช้เป็นปืนนี้ แต่พอเปลี่ยนเป็นริกหน่วยจู่โจม ปืนก็จะเปลี่ยนเป็นปืนไรเฟิลอันเบ้อเริ่มแบบนี้เลย รองเท้าไอพ่นสำหรับ skill ต่อมาจะเป็น skill รองเท้าไอพ่นของริกครับที่โผล่มาหลายครั้งในเรื่อง ครั้งแรกที่เราเห็นก็น่าจะเป็นตอนที่ริกกับมอร์ตี้ไปอยู่ที่ดาวดวงหนึ่งที่ดันอยู่ในคืนล้างบาปพอดี ตรงนี้เราจะได้เห็นไอพ่นของริกที่คล้ายกับไอรอนแมนสุดๆ และในครั้งต่อมาก็คือตอนที่สู้กับมนุษย์ฟินิกซ์สุดดุเดือดนี่แหละครับ แต่ในตอนนั้นไอพ่นมันเป็นสีฟ้า อาจเพราะได้รับการอัปเกรดมาแล้วหรอมั้ง สีก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบนี้ครับ ปืนแฟนตาซี โดยภายในเกม Multiversus ริกจะมีอยู่ skill หนึ่งที่ buff พลังโจมตีของตัวเองให้แรงขึ้น ด้วยการขยายร่างให้โตใหญ่ด้วยปืนแฟนตาซี ซึ่งเจ้าปืนนี้ยังเสกให้ศัตรูกลายเป็นสัตว์ได้อีกด้วยนะครับ โดยปืนแฟนตาซีอันนี้เคยโผล่มาในตอนมังกรสัมซอนที่ริก ซัมเมอร์กับมอร์ตี้ผจญภัยในดินแดนเวทมนต์ที่คล้ายกับเกม Dungeons and Dragons และก็เป็นตอนเดียวนั่นแหละที่ปืนนี้ได้ปรากฏตัว ดาบเลเซอร์คู่ combo ต่อเนื่องของริกในเกมนี้ยังให้เราได้เห็นดาบเลเซอร์คู่ที่หน้าตาคล้ายกับ Energy Source ในเกม Halo แล้วก็พลังของไซล็อกในเรื่อง X-Men ซึ่งในเรื่องก็เคยโผล่มาให้เห็นครั้งหนึ่งในตอนครอบครัวตัวหลอกแถมเรายังได้เห็นแส้เลเซอร์ที่ริกใช้สู้กับริกไพรม์อีกด้วยแหละครับ กล่องมิสเตอร์มีซิกแน่นอนว่าเอกลักษณ์ของเรื่องนี้ย่อมขาดไม่ได้แน่นอนกับเจ้ามีซิกที่ก็ถูกหยิบมาเป็นหนึ่งใน skill ต่อสู้ของตัวละครต่างๆในเกมด้วยเช่นกัน แต่มาในรูปแบบของกล่องไอเทมให้เก็บในฉากนะครับ ใครก็ตามที่เก็บและกดใช้เราก็จะมีมีซิกเป็นพวก วิ่งไล่ตามศัตรูไปแบบนี้เลย แถมยังสั่งให้มันหวดไม้กอล์ฟได้อีกด้วยนะเรียกว่าเป็นอีกสีสันหนึ่งของเกมที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับ ริกแยกเงาพันร่าง skill โหดอีก skill หนึ่งของตัวละครริกซานเชสคือท่าแยกเงาพันร่างท่านี้ครับ ซึ่งหากเราปรับเปลี่ยน setting ให้ตัวเราอยู่ในทีมสีฟ้า เราก็จะมีท่าแยกร่างของริกแบบเดียวกับในซีรีส์เลย ซึ่งเป็นตอนที่ริกสู้กับท่านประธานาธิบดีนั่นเอง แถมริกก็ยังเคยใช้ครั้งหนึ่งตอนปล้นมหาปลัยอีกครั้งหนึ่งด้วย Jetpack ของริก อีกท่า mobility หนึ่งของริกที่ทำให้ตัวละครนี้ตายยาก ก็คงเป็นไอพ่นติดที่หลังนั่นแหละครับ จะตกเหวก็ไม่ตกสักที แถมยังฟื้นขึ้นมาได้ตลอดอีกด้วยนะ ซึ่งมันอ้างอิงมาจากตอน Toxic Rick ที่ริกใช้ไอพ่นบินขึ้นมาบนหอกระจายสัญญาณ เพื่อจัดการกับริกตัวร้ายนั่นเอง แถมริกยังมีท่าระเบิดพลังที่เลียนแบบท่าทางมาจากมิสเตอร์นิมบัสอีกด้วย เรียกว่ากวนมากๆ และแน่นอนสิ่งที่ขาดไปไม่ได้สำหรับ iconic ของตัวละครริก ก็คือประตูมิติสีเขียวของเขาครับ ซึ่งเกม Multiversus ก็ไม่ลืมที่จะใส่มาด้วย โดยจะเป็นท่า Move Set ที่ทำให้ริกข้ามไปข้ามมาภายในฉากได้ เหมือนกับพลังของมอร์ตี้ที่เปิดประตูข้ามมิตินาเนีย นั่นแหละครับ ซึ่งมันจะทำให้ตัวละครทั้งริกกับมอร์ตี้มีความ OP เข้าไปอีก แถมประตูมิติของริกนะครับยังมาพร้อมกับท่าฉลองชัยชนะด้วยการส่ายก้นเยาะเย้ยคู่แข่งแบบนี้ที่ริกเขาชอบทำประจำอีกด้วยแหละครับ เรียกว่าทีมงานเขาเก็บทุกเม็ดจริงๆนะ และนอกจากการเก็บ detail ได้ละเอียดยิบแล้วเนี่ย ยังใช้ประโยชน์จากเนื้อเรื่องในการต่อยอดตัวละครเกม ให้เจ๋งขึ้นไปอีก แถมยังออกแบบ skill ได้ฉลาดอีกด้วยนะครับ จนตัวละครริกที่มาที่หลังมอร์ตี้ได้รับความนิยมสุดๆ จนติดเป็น top tier ตัวละครที่เก่งที่สุดในเกม Multiversus แถมยังเป็นหนึ่งในตัวละครที่ถูกหยิบมาใช้บ่อยสุดในเกมนี้อีกด้วยเลยครับ ทีนี้พวกเราคนไทยก็เหลือรอให้ปลดล็อกโซนเอเชียในช่วงปี 2024 เราก็จะได้เล่นตัวละครริกกับมอร์ตี้กันแล้ว บอกเลยว่าไม่นานเกินรอแน่นอนครับ และนี่ก็คือ Easter egg ทั้งหมดของตัวละครริกซานเชสในเกม Multiversus แล้วนะครับ คราวหน้าก็คงต้องเป็นตัวละครอื่นแหละ แต่รับรองว่าน่าสนใจไม่แพ้กันครับ อาจจะเป็นเจ้าแช็กกี้เวอร์ชัน Ultra Instinct ก็เป็นได้นะ แต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับว่าทุกคนชอบคลิปนี้หรือเปล่า เพราะถ้าชอบคลิปนี้อะนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และขอย้ำอีกสักรอบหนึ่ง ช่องของเรามีเพจ Facebook แล้วนะครับ ไปติดตามกันได้นะ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ